สวัสดีค่ะผู้ชมทุกท่าน ช่องข่าวด่วนเลขดัง มาอัปเดตกันสดๆร้อนๆในทุกๆวัน กับแนวทางหวยฮานอยวันนี้ ให้ครบทั้ง สาม ฮานอย ได้แก่ฮานอยพิเศษ ฮานอยปกติ และฮานอย VIP ที่คัดมาจากสำนักดังๆหลายสำนักทั่วประเทศไทย และนำมาให้คอหวยได้ติดตามในรูปแนวทางหวยออนไลน์ ที่ต้องบอกว่าแม่นๆทั้งนั้น ที่นำมาแบ่งปันให้คอหวยกันแบบฟรีๆ เช่น แนวทางอาจารย์ตุ้ยนุ้ย หรือหวยแม่น้ำหนึ่ง หรือเจ๊ไฝ่แนวทางหวยฮานอยออนไลน์ และเลขเด็ดสูตรเด็ดนำมาให้รับชมรับฟังกันทุกวันแบบจุใจกันไปเลยค่ะ เลขเด็ดหวยฮานอยประจำวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เลขเด่นวันนี้ก็คือเลข หก กับเลข ห้า ส่วนเลข สอง ตัววันนี้ก็คือ ศูนย์เจ็ด เจ็ดหก สี่หก ศูนย์หก ศูนย์ห้า หนึ่งหก และเลข ห้าหก ค่ะ ส่วนเลข สาม ตัววันนี้ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือเลข สี่ศูนย์เจ็ด สี่หกศูนย์ และ หกเจ็ดสี่ ค่ะ ก็อย่าลืมกลับเลขเวลาซื้อด้วยนะคะ ให้พี่ๆลองไปคัดตัวเลขเอากันดูนะคะ ว่าชอบตัวไหนกันบ้าง แล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ทั้งนี้ยังมีแนวทางหวยอื่นๆอีก เช่นแนวทางหวยรัฐบาล แนวทางหวยลาว และแนวทางหวยพม่า ที่รวบรวมเลขเด็ดแม่นๆ มาเสิร์ฟกันทุกงวดทุกวันเลยก็ว่าได้ โดยทีมงานข่าวด่วนเลขดัง สัญญาว่าจะนำเลขเด็ดๆเข้าทุกงวดมาฝากคอหวยกันทุกคนอย่างแน่นอนค่ะ คำเตือน สูตรคำนวณหวยฮานอย มีเลขเข้าและเลขหลุด แต่เราคัดสรรสูตรที่เข้ามากที่สุด ทั้งนี้ทุกท่านโปรดจับทิศทางตัวเลขที่ทางข่าวด่วนเลขดังลง เอาไว้มาวิเคราะห์ในการลงทุนอีกครั้งนะคะ